หัวข้อนี้นะครับผมจะขอพูดถึงฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ชื่อว่าฟังก์ชันที่ชื่อว่าตัว High Availability ตรงนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เป็นการที่เอาเราเตอร์ 2 ตัวนะครับมา cluster กันนะครับ ซึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว Master Router ทำงานอยู่นะครับ ตัว Slave ก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัว Master Router ตัวนี้down ลงนะครับเราเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาทำงานแทนที่ในทันที นะครับ ทีนี้ เราลองมาดู ที่ตัว Network Diagram กันนะครับว่าเวลาที่จะเชื่อมต่อนะครับสามารถทำได้อย่างไรนะครับ ถ้าคุณเอา สายสัญญาณนำเข้าของคุณเป็นตัว ADSL นะครับ Bridge Modem ที่คุณเอามาเชื่อมต่อกับตัว 3300V ตัวนี้นะครับ ก็ควรจะเป็น Bridge Modem นะครับที่มี LAN หลายพอร์ตนะครับไม่ใช่แค่พอร์ตเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะครับถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือว่า Bridge Modem ตัวนั้นนะครับ ถ้าสามารถทำ VLAN ได้ด้วยนะครับ ก็จะดีนะครับ ทีนี้นะครับก็คือ 2007 นะครับก็คือเอามาต่อเข้าตัว 3300V ให้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ตามปกติไปนะครับ ถ้าสายสัญญาณนำเข้าของคุณเป็นตัว Leased Line ก็ ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเอามาต่อตัว Switching Hub สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วจาก Switching Hub ตัวนั้นนะครับ ก็เชื่อมต่อเข้ามาที่ตัว 3300V ทั้ง 2 ตัวไป แบบนี้ไปก็ได้นะครับ จาก 3300V ทั้ง 2 ตัวตัวนี้นะครับ ก็ เชื่อมต่อเข้ามาตัวที่ Switching กลางตัวนี้นะครับ แล้วก็เครื่องลูกข่ายนะครับ เวลาที่จะ ชี้ gateway นะครับ ก็จะชี้ gateway มาที่ virtual IP ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงกันนะครับ ระหว่าง 3300V ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ว่าถ้าชี้ gateway มาที่ IP virtual IP ตัวนี้นะครับ จะหมายถึง 3300V ทั้งตัว master และตัว slave ตัวนี้ นะครับ ทีนี้ เราลองมาดูขั้นตอนในการติดตั้งกันดูนะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งนะครับก็คือว่า 3300V นะครับ คุณเซตให้ออกเน็ตได้ตามปกตินะครับ ตัว Master นะครับ คุณเซตเป็น IP ตัวแรกเอาไว้นะครับ ตัว Slave คุณเซตเป็น IP ตัวที่ 2 เอาไว้ 2 ตัวนี้ IP ต้องไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับคุณ enable function ที่ชื่อว่าตัว High Availability ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ group number นะครับสำคัญนะครับตรงนี้นะครับ ต้องกำหนดให้เป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ และ role นะครับ คุณก็ ต้องให้ตัวหนึ่งเป็น master ตัวหนึ่งเป็น slave นะครับ จะมี slave หลาย ๆ ตัวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับคุณมีการสร้าง virtual IP ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เครื่องลูกข่ายนะครับ หลังจากที่ คุณ config ตามนี้แล้วนะครับ เครื่องลูกข่ายนะครับ เวลาที่จะชี้ gateway มานะครับ ก็จะชี้ gateway มาที่ตัว virtual IP ตัวนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับ virtual IP ตัวนี้นะครับ ส่วน DNS ก็เป็น IP เดียวกับตัว Gateway นะครับ เราลองเข้ามาดูที่เมนูกันนะครับ ว่าเวลาเซตจริงๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ คุณใช้ 3300V นะครับ config ตามปกติไปนะครับ ตัวหนึ่งกำหนดเป็น master นะครับ จากนั้นนะครับใส่ตัว virtual IP เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็กำหนดเหมือนกันนะครับ group number เดียวกัน แต่ว่า role อาจจะเป็นตัว slave ไปนะครับ virtual IP กำหนดเหมือนกัน เพียงแค่เท่านี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะ implement เครือข่ายตัว High Availability ภายในองค์กรของคุณได้นะครับ เราลองมาดูกันถึงตามคู่มือนะครับที่บอกเอาไว้นะครับ ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ High Availability ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเมื่อตัว Master หยุดทำงานนะครับ ตัว Slave นะครับ สามารถที่จะ active ขึ้นมาได้นะครับ ภายใน 3-4 second เลยทีเดียวนะครับ หัวข้อนี้นะครับก็เป็นการ implement เครือข่ายนะครับที่หากคุณต้องการ gateway ที่มีเสถียรภาพสูงมากๆ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย 3300V ตัวนี้เนี่ยก็มีเสถียรภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการที่จะให้มีdowntime เลยนะครับ คุณก็อาจจะออกแบบดีไซน์เป็นแบบนี้ไปนะครับ แต่ว่า งบประมาณในการดำเนินการก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณตามขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือว่า 3300V คุณต้องใช้ทั้งหมดทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อยากจะให้แนะนำให้ใช้ตัว Bridge Modem ของตัว DrayTek ไป ซึ่งสามารถทำตัว VLAN ได้นะครับ หัวข้อนี้นะครับผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ